คลิปนี้เราจะมาดูอำเภอน้ำหนาวนะครับเรา ไปเส้น216นะครับนี่เรามาเส้นหมายเลข12นะครับ อำเภอน้ำหนาวก็เป็นอำเภอเล็กในอุทยานใหญ่ อำเภอน้ำหนาวห่างจากตรงนี้ประมาณ21 กิโล อำเภอน้ำหนาวเนี่ยอยู่บนอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับซึ่งมีความสูง ตั้งแต่900ถึง 1,200 เมตร ทำให้อุณหภูมิ ต่ำกว่าข้างล่างนะครับ นอกจากนี้ ที่ว่าอยู่ในกลางอุทยานเพราะอยู่อะไรเพราะว่าก็อยู่อุทยานน้ำหนาวติดกับอุทยาน ภูเขียว ติดภูกระดึงอุทยานชาติภูกระดึงติดอุทยานชาติภูหลวงนะครับ เป็นอำเภอที่อยู่ กลาง อุทยานแห่งชาติล้อมรอบหมดครับ ผมก็มาครั้งที่2นะครับ ก็รู้สึกชอบนะครับคืออำเภอเขา ต้องตั้งใจมานะครับ เพราะตัวอำเภอจะอยู่แยกไม่ใช่ทางผ่านนะครับ ที่น้ำหนาวก็มีที่ท่องเที่ยวเยอะนะครับ ก็ อุณหภูมิตอนนี้ก็33องศานะครับเวลา บ่าย 2 โมงนะครับ ข้างล่างก็เกือบ 40แล้วครับ นี่เราก็ขับ แยกเข้ามานะครับก็ ยังไม่เจอหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านก็อยู่ข้างใน ที่นี่ก็ทำอาชีพการเกษตรคือปลูกข้าวโพด ยางพารา แล้วก็ผักพืชผักนะครับ ก็ไม่ คนไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะครับอำเภอน้ำหนาว ก็มารีวิวให้ดูนะครับเผื่อท่านจะมานะครับ ช่วงแรก 3-4 กิโลแรกก็ขึ้นภูเขานะครับ ก็ไม่ชันมากครับ ก็มี ข้างทางก็มีสวนมะขามหวาน นะครับมี สวนยางพาราบ้างแล้วก็ ข้าวโพดก็ปลูกถึงเวลาปลูกนะครับ น้ำหนาวนี่ก็น้ำยังหนาวเลยครับ อำเภอ ก้องจังหวัดเพชรบูรณ์ ก็อยู่กลาง หุบเขาแยกโดดเดี่ยวจากอำเภออื่นนะครับ ถนนก็ค่อนข้างจะชันหน่อย แต่ก็ถือพอใช้ได้ครับ นี่นะครับยังไม่ถึงหมู่บ้าน กำลังขึ้นเขาอยู่ บ้านป่ารวกอำเภอโคกมนนะครับ นี่บ้านแรกที่เราเจอ นี่นะครับ อ๋อมีร้านกาแฟแต่ปิดไปแล้ว สองข้างทางก็พอมีร้านกาแฟนะฮะมี บ้านไร่แสนสุขโฮมสเตย์ ที่เที่ยวเยอะนะครับที่พักเยอะที่เที่ยว ไร่ภูหมอกอ๋อ เส้นทางก็ยังไม่ค่อยมีหมู่บ้านเยอะนะครับ มีบ้านปากปลายจากเส้นหมายเลข12เข้ามา21กิโล ก็จะถึงตัวอำเภอ น้ำหนาว ตัวอำเภอส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ เนิน ตามภูเขานะครับป่าไม้ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ ส่วนขวานี่ก็ปลูกกล้วยนะครับโอ้สวนกล้วยไปเริ่มเลยครับ น่าจะเป็นกล้วยน้ำว้า นี่ครับเป็นเนินเป็นส่วนใหญ่ ภูมิก็31องศาครับตอนนี้ก็ต่ำกว่าข้างล่างมาสัก 4-5 องศา เป็นที่มาของอำเภอน้ำหนาว ทางโค้งยังไต่ความสูงไปเรื่อยๆนะครับ อำเภอนี้อยู่สูงจากน้ำทะเลประมาณสัก นะครับ วิวนะครับวิวระหว่างเส้นทางนะครับ อันนี้บ้านโคกมนตำบลโคกมนอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ บ้านที่สอง ถนนก็ดีนะครับ ถนนสบายๆเรียบ เพียงแต่ว่ามีขึ้นเขาบ้างนะครับ รถทั่วไปมาได้สบาย จุดนี้ได้เป็นจุดชมวิวนะครับมี แคนยอนน้ำหนาวขวาจะมีแคนยอนน้ำหนาวนะครับ น้ำตกตาดหมอกอ๋อมีขวาเข้าไปนะครับ น้ำตกตาดฟ้าโอ้ยน้ำตกเยอะเลยเนี่ย ตกตาดใหญ่อ๋อเป็นซีรีส์เลยนะครับ ตกเยอะนะครับเยอะเยอะ ที่เที่ยวเยอะครับน้ำหนาว ก็มีร้านกาแฟมีบ้านไร่นะครับโอ้เยอะนะครับ ครับโอ้ถ้ามาใส่มาขับนี่ดีมากนะครับเนี่ย วิวนะครับวิว มีร้านกาแฟด้วย บ้านกกกระบก บ้านที่3แล้ว สังเกตว่าช่วงนี้ก็จะมีหมู่บ้านติดกันไปเรื่อยๆตามถนนนะครับพอขึ้นภูเขามาแล้ว ระหว่างทางก็มีบ้านพัก หรือโฮมสเตย์ก็มีป้ายเรื่อยๆนะครับ วิวสวยมากครับ ไม่แพ้เขาค้อครับ น้ำหนาวเนี่ยสู้ได้ สู้เขาค้อได้สบายครับ นี่ครับภูเขาล้อมรอบน้ำหนาว อุณหภูมิตอนนี้29นะครับ เวลาบ่าย 2 วิวสวยงามครับ ก็มีโฮมสเตย์อยู่ข้างทางมีรีสอร์ทอยู่ข้างทางนะครับ ภูกระดึงนู่นแหละครับภูกระดึง บ้านโคกยาว มาโคกยาวแล้วครับ ก็มีรีสอร์ทมีบ้านพัก อยู่ระหว่างทางตลอดนะครับ แต่บรรยากาศยังดีกว่าเขาค้อนะครับพูดถึงป่าไม้นะครับ แต่ภูมิประเทศยังเหมือนเป๊ะเลยครับ ด้วยความที่อยู่เหนือระดับน้ำทะเลประมาณ 900 ถึง 1,200 เมตรก็จะมีต้นสน มาตอนฝนพอดีครับ นี่ครับ ฝนตกแดดออก นี่เห็นวิวภูกระดึงนะครับนี่ครับ เราเห็นเนี่ยยาวนั่นคือภูกระดึงนะครับ ภูกระดึงสามารถขึ้นทางน้ำหนาวได้นะครับ แล้วก็เข้ามาบ้านนาพอสองแล้วนะครับ ส่วนนี้ก็มีที่พัก มีปั๊มน้ำมัน มีหลายๆอย่างนะครับ เข้าตัวอำเภอน้ำหนาวแล้วครับผม ฟ้าครึ้มหน่อยนะครับ ฝนตกหน้าฝนแล้วมาหน้าฝน นี่ครับ เข้าไปที่ตัวอำเภอน้ำหนาวตัวที่ว่าการอำเภอนะครับ นี่นะครับ เราก็ออกจากที่ว่าการอำเภอนะครับ ที่หน้าการว่าการอำเภอก็เป็น บึงเล็กๆนะครับ ศูนย์การท่องเที่ยวเชิงเกษตรน้ำหนาวโอ้ นี่ครับเราจะเข้าตลาดต่อไป น้ำหนาวมีรอยไดโนเสาร์ด้วยนะครับรอยไดโนเสาร์ ตัวตลาดเข้าตัวตลาดแล้วครับ นี่นะครับจะมีไดโนเสาร์ การไฟฟ้า สถานีตำรวจน้ำหนาวนะครับ สถานีตำรวจภูธรน้ำหนาว แล้วก็เข้าสู่ตัวตลาดแล้ว ตลาดก็ ยาวตามถนน เส้นหลักที่ผ่านนะครับ ด้านซ้ายก็เป็นตลาดสด มีเซเว่นด้วยครับ ภูมินี่27 องศานะครับ ข้างล่าง30 กว่า นี่ก็คือตำรวจตลาดน้ำหนาวนะครับ วัดป่าน้ำหนาว ตลาดก็กว้างยาวไปเรื่อยนะครับก็มีชุมชน ไปเรื่อยๆนะครับ จะอยู่ที่บ้าน ซับสว่าง เลยละ10 โล ลมเก่า52 กิโล บ้านนาพอสอง แล้วก็ดูตัวอำเภอไปเรื่อยครับตัวอำเภอไม่ใหญ่มากครับแต่ก็ คนเยอะ ก็มีธุรกิจ คึกคัก บ่าย 2 โมง 14 ทีก็อุณหภูมิ27 องศา ก็สมชื่อครับน้ำหนาวอุณหภูมิ เนื่องจากอยู่บนที่สูงนะครับ เช็คเมื่อกี้900 กว่าเมตร จากระดับน้ำทะเลนะครับ เราเอา ตัวอำเภอน้ำหนาวมาให้ชมเต็มๆไม่ตัดนะครับ สำหรับคนที่ไม่เคยมา ผมก็มาครั้งนี้ครั้งที่สองก็รู้สึก เป็นเมืองที่น่าอยู่ครับน้ำหนาวในอากาศ ผมว่าโอโซนติดอันดับโลกแล้วครับ อันนี้ตำรวจ อำเภอที่นี่สวยครับเป็นมีแอ่งน้ำ จำได้ว่ามาเมื่อวันงานลอยกระทงปีที่แล้วครับ นี่ครับ ตัวอำเภอดูอีกทีนะครับ โรงเรียนน้ำหนาววิทยาคม ข้างหน้านี้เป็น โรงพยาบาลน้ำหนาวนี่ใช่ครับ โรงพยาบาลน้ำหนาว โรงเรียนอนุบาลน้ำหนาวซ้ายมือนะครับ เราก็ เส้นมาเส้น2216นะครับ ไม่ชมนะครับสำหรับ อำเภอน้ำหนาวอำเภอที่ น้ำหนาวจริงๆ ใครที่ชอบวิวทิวทัศน์ สวยๆ ชอบสนช่วยดอกไม้เมืองหนาวชอบอากาศเย็นๆอำเภอน้ำหนาวคือคำตอบครับ มาไม่ยาก ถนนก็โอเค สบายนะครับแล้วก็ ใกล้กรุงเทพ จะไม่เกิน300 กว่ากิโลครับ สำหรับอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ก็ จบคลิปเพียงแค่นี้